สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแกะกล่อง งานซ่อม อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะ เดี๋ยวแกะดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ pure sine wave ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็อาการเสีย อ่าเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะ ลองเช็ค Input ดูก่อนว่า Input ช็อตหรือเปล่า เอามิเตอร์วัด Input ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับ เดี๋ยวแกะดู ผมคิดว่า Input น่าจะช็อตแล้วฟิวส์น่าจะขาดหมดนะฮะ เดี๋ยวลองแกะดูกัน ครับก็เช็คฟิวส์แล้วฟิวส์ขาดนะฮะ มีฟิวส์อยู่สองตัว นะครับ ฟิวส์สี่สิบ แอมป์นะฮะทางด้าน ดี ซี สองตัวขาด นะครับ ก็ อาการเนี้ยนะฮะเดาได้ไม่ยาก นะครับ ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ย ทางด้าน converter ด้าน ดี ซี เนี่ย มี MOSFET ช็อตนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ MOSFET ด้าน ดี ซี ช็อต ก็เพราะว่า ด้าน เอ ซี ด้านอินเวอร์เตอร์ช็อต นะครับ ด้านอินเวอร์เตอร์ช็อตนะครับ บอร์ดไดก็จะพัง บอร์ดไดตัวนี้ นะครับ สำหรับ อินเวอร์เตอร์พวกเนี้ย บอร์ดไดตัวเนี้ยถ้าพังเนี่ยนะฮะบอร์ดได ไม่มีอะไรซ่อมนะครับ บอร์ดไดไม่มีอะไรซ่อม จะต้องแปลงเท่านั้นนะฮะแปลงบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ใส่ นะครับ อย่างตัวเนี้ยไม่รู้ว่าลูกค้าจะ ยังไงนะฮะพอดูผม เบื้องต้นแล้วนะครับ Converter ช็อต นะฮะ MOSFET กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก น่าจะหก เจ็ดแปดแปดตัว MOSFET ทั้งหมดแปดตัวนะครับหม้อแปลงสองลูก อืมแล้วก็ ด้านนี้น่าจะเป็น ไอ จี บี ที หรือ MOSFET ทั้งหมดสี่ตัวต้องน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วก็บอร์ดได อ่าตัวเนี้ย ค่าซ่อมน่าจะ น่าจะหลายหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าก่อนแต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าต้องเปลี่ยน อะไรแล้วมีค่าใช้จ่ายประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรื้อออกมาเช็คก่อน ครับผมถอดบอร์ดออกมาเช็คแล้วนะฮะ ตัวนี้ นะครับ ไอ จี บี ที บ้านเอ้ด้านด้าน เอ ซี เนี่ยด้านอินเวอร์เตอร์เนี่ยไม่ช็อต ก็ น่าจะโชคดีหน่อยนึงถ้ามันไม่ช็อตแสดงว่ามันอาจจะไม่เสีย นะครับเพราะว่า ไอ จี บี ที สี่ ตัวเนี่ย เช็คแล้วไม่ช็อต นะครับ ถ้ามันไม่ช็อตบอร์ดไดไม่เสียถ้าบอร์ดไดไม่เสียด้านอินเวอร์เตอร์ไม่เสียก็เสียเฉพาะด้าน converter นะฮะด้าน converter เช็คหมดแล้วนะฮะ MOSFET ทั้งหมด อ่ากี่ตัวนะแปดตัว นะฮะแปดตัวช็อต น่าจะช็อตหมดแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองถอดออกมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง อ่า นะครับก็ ถ้าโชคดีหน่อยด้านอินเวอร์เตอร์ไม่เสียก็เปลี่ยนเฉพาะ MOSFET ด้าน converter อย่างเดียวก็ค่าซ่อมมันก็จะไม่กี่บาทนะครับไม่แพง อ่าเดี๋ยวลองเช็คดูเช็คดูก่อนนะครับเดี๋ยวถอด MOSFET ด้าน converter ออกมา มาเช็คดูก่อนว่ามันเสียกี่ตัว แต่ว่ามันน่าจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดแปดตัวนั่นแหละนะฮะเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่ นะครับ เพราะของเดิมเบอร์อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองถอดดูก่อน นี่ครับเบอร์ ร้อยยี่สิบ เอ็น ศูนย์แปด นะครับขนาดน่าจะ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์แปดสิบโวลต์นะฮะ ต้องถอดออกหมดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอด MOSFET ทางด้าน converter ทั้งแปดตัวเนี่ยออกมาแล้วนะฮะ เช็คแล้วมันเสียไปสามตัวนะครับ ก็คือสามตัวนี้ช็อต ที่เหลือห้าตัวไม่เสีย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้สี่ตัวเนี่ย นะฮะ ขับหม้อแปลงหนึ่งลูก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเบอร์อื่นอีกสี่ตัวมาขับอีกลูกหนึ่งว่ามันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ นะครับ ลูกค้าก็จะประหยัดค่าอะไหล่ไปได้ แต่ว่าถ้ามันทำงานร่วมกันไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งแปดตัวนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ มาติดตามกันว่า มันจะทำงานได้ไหม นะครับ มันจะเสียแค่ converter อย่างเดียวหรือว่าเสียอินเวอร์เตอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมไปหา MOSFET อีกสี่ตัวมา ใส่ก่อน นะครับ จะใช้ของเดิมสี่ตัวแล้วก็ใช้ เบอร์อื่นสี่ตัวนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ เปลี่ยน MOSFET สี่ตัวนะครับ ก็คือ MOSFET ใหม่สี่ตัว แล้วก็ ของของเดิม ของเดิมที่ไม่ช็อตสี่ตัว ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวจะลอง test ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โดยการจ่ายไฟจาก ตัว switching นะครับ ผ่าน boost converter ปรับกระแสไว้อยู่ประมาณ สาม แอมป์ นะครับ เดี๋ยวจะลอง on switch ดู ถ้ามันใช้ได้นะครับ ผมเอา clamp meter จับกระแสไว้ ถ้ามันใช้ได้ MOSFET มันสามารถใช้ร่วมกันได้เนี่ย การกินกระแสของตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะต้องกินไม่สูงมากนะครับ อยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่ง แอมป์ นะฮะ ถ้ากินกระแสทาง ดี ซี เกิน หนึ่ง แอมป์แสดงว่า MOSFET มันใช้ร่วมกันไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แปด ตัว นะครับ แต่ว่าถ้ามันกินไม่เกิน หนึ่ง แอมป์แสดงว่ามันใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ผมเอาโวลต์มิเตอร์นะครับจับแรงดันทาง output ด้วย ถ้า ทางภาคอินเวอร์เตอร์ ไม่เสียมันจะต้องมีไฟออก นะครับ แต่ถ้าว่าเราเปิดเครื่องแล้วมันไม่ทำงาน ไม่มีไฟออก กินกระแสสูงแสดงว่ายังใช้ไม่ได้ แสดงว่าภาคอินเวอร์เตอร์น่าจะเสียด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์เลยนะ อ่ะพัดลมทำงานนะฮะอ่ะการกินกระแสนะครับ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะฮะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ นะครับ มีไฟออกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู มีไฟออกที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ นะครับ แต่หน้าจอตัวเนี้ย มันจะแจ้งแรงดัน สองร้อยยี่สิบหก โวลต์ตลอดนะฮะ ไม่ว่าไฟจะออกเท่าไหร่ มันจะโชว์แค่ สองร้อยยี่สิบหก นะครับ โวลต์ตรงเนี้ยแสดงผลใช้ไม่ได้นะฮะสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะ โชว์เฉยๆ โชว์ สองร้อยยี่สิบหก ตลอด นะครับ แต่ไฟจริงๆออกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ กินกระแสกระแส standby ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็แสดงว่า ใช้ได้นะครับ MOSFET เก่า สี่ ตัว MOSFET ใหม่ สี่ ตัวทำงานร่วมกันได้ นะครับ ถ้ามันทำถ้ามันทำงานร่วมกันไม่ได้ มันจะกินกระแสสูง แสดงว่ามันทำงานร่วมกันได้ดี นะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ สี่ ตัวนะฮะ ทีนี้ก็จะประหยัดค่าอะไหล่ให้ลูกค้าได้อีกนะครับ ค่าซ่อมก็จะไม่สูงมาก อ่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่จะยากนะฮะ คิดว่า ภาคอินเวอร์เตอร์น่าจะเสียแต่ พอเช็คจริงๆแล้วภาค อินเวอร์เตอร์ไม่เสีย บอร์ดไดไม่เสีย เสียแค่ converter อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยน MOSFET ไปแล้วก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เหลือแค่ เปลี่ยนฟิวส์สองตัวนะครับ แล้วก็ประกอบแล้วก็เอาไปทดสอบก็น่าจะปิดงานได้นะฮะ แค่นั้นเองนะครับ อ่าบางทีเราคิดว่ามันน่าจะหลายอย่าง น่าจะยากแต่จริง ๆ แล้วพอเอาเข้าจริงแล้วเสียแค่แค่นิดเดียวนะฮะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ประกอบแล้วก็ทดสอบ ก็คงจะปิดงานได้นะครับ